กำลังจะพาท่านเดินข้ามสะพานไม้ครับ นะเดินเข้าบ้านครับ จะต้องลุยน้ำอีกรอบหนึ่งรอบสองครับ ครับเดี๋ยวจะพาท่าน ดูนี่ครับโอ้โหผักผักตบเต็มหมดแล้วครับหน้าสะพาน ครับจะดูว่าน้ำ ท่วมมาถึงขนาดไหน ครับแต่ดีนะครับที่บริเวณนี้ผัก ผักตบชวา ได้เคลื่อนตัวออกไปบ้างแล้วครับเพราะน้ำขึ้น ครับ เดินได้เนาะ ได้ได้ได้ นะครับเดี๋ยวจะเดินลุย กลับแล้วครับเดินลุยกลับเข้าบ้าน น้ำน่าจะลงไปหน่อยเลยครับน้ำน่าจะลงไปหน่อย มีการปล่อยที่ฝายท่าโขงครับระบายน้ำลงไป ครับเพราะน้ำฝนที่ตกจาก เป็นน้ำฝนที่มันเอ่อขึ้นนะครับ ทีนี้ก็ต้องให้ระบายลงไปทางข้างล่างครับ ครับนี่คือท่วมสองจุดนะครับเนี่ยเพราะตรงนี้เป็น ช่วงสะพานที่แบบทรุดตัว ครับเนี่ยทรุดตัวลงไปแอนแอนลงไปครับ น้ำเลยเข้าท่วมถึงครับ นี่นะครับ ครับหันมองไปดูอีก อีกทางหนึ่งทางฝั่งวัดครับสองจุดครับ นี่ครับก็ทำให้เป็นอุปสรรคในการขับขี่รถ จักรยานยนต์นะครับ ต้องระมัดระวังหน่อยหรือไม่ ก็จะลื่นนะครับ ครับลื่นได้ครับ นี่ครับ นี่ครับระดับน้ำเห็นไม้กระดานเลยครับ นี่ครับมีตอสะดุดต้องค่อยๆเดินนะครับ นี่ครับ หน้าน้ำนะครับหน้าฝนนะครับเดี๋ยวจะต้องตกมาอีกครับเดี๋ยว ก็จะต้องเกิดความยากลำบากในการสัญจร แล้วก็ปรารถนาจะให้สะพานเสร็จไวๆนะครับเพื่อจะได้ ข้ามกันสะดวกครับ ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านนะครับ ผู้มีใจบุญทั้งหลายนะครับ ร่วม สร้างสะพานร่วมกันครับ สะพานนี้เป็นสะพานน้ำน้ำใจของผู้มีจิตศรัทธาที่รวมกันครับ ไม่มีงบประมาณของทางราชการเลยครับ ไม่มีงบมาอุดหนุนไม่มีงบมาช่วย นี่นะครับ นี่ครับ ครับคง คงอีกไม่ไกลนะครับ ถ้ามีปัจจัยเพียงพอที่จะ ก่อสร้าง สะพานต่อไปนะครับ ครับเหลืออีกไม่เท่าเหลืออีกไม่เท่าไหร่แล้วครับช่วงบนนะครับช่วงบนก็ช่วง วางแผง พื้นสะพานสั่งโรงงานวางแผง นะครับให้โรงงานมาสำรวจ และหล่อแผง ตามแบบนะครับตามตามปัจจุบันในหน้างานนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ครับชลประทานก็ยังไม่มาครับ ชลประทานก็ยังไม่มาสักทีเลย ผักตบชวาเต็มพื้นที่หมดแล้วครับ ครับ เดี๋ยววันหน้าค่อยคุยกันใหม่นะครับขอบคุณครับ